ป้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอิหยัง
สวัสดีครับ พบกันทางการที่จ้าเนี่ย
Channel ทำยังไง กระโดดพร้อม พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel สิไปหยังมานี่
ไปตรงนะ
โอ้ยได้สูตรมาแต่ใส่นี่
แม่พี่ตื้อให้
สูตรอีหยังนี่
พี่ไก่พี่ไป
สุดขยี้ใบอันนี้เด้สูตรหยังหวัดดีครับ
ครับ
เอาเสือลงดีๆสิพาน้องไปหยัง ไปเบิ้งมันสูบน้ำติ เสียงดัง โอ้อันนี้ก็ใส่ขยี้ใบติ โอ้ยขยี้ใบวัยรุ่นนิยมใบ พี่น้องเอ้ยได้ขยี้ใบทั้งพี่ทั้งน้อง วัยรุ่นขยี้ใบว่าซาด ไปหยังกันนี่ อันนี้วาลิน อันนี้น้องวาลิน อันนี้น้องตุ๊บเท่ง
พี่ตุ๊บเท่ง
น้องตุ๊บเท่ง น้องตุ๊บเท่งที่ออกที่หลังตัวเองอ่ะ อันนี้สาววาริน
สาววาริน
เออ เกาเกามันคิ้ว
วันนี้ต้องกินน้ำตา
เอา <laughs> สาววาลินเนาะ เอาจับเบิ้งน้องพิมพ์จับเบิ้ง บ่กินดอกน้องบ่กิน อันนี้น้องวาริน น้องวาริน น้องวาริน สาววาริน วันนี้ต้องกินน้ำตา เอาจับจับ จับน้องบ่เฮ็ดหยังดอกแม่เกาน้องอยู่นี่ ไป พอแล้ว บ๊ายบายก่อนนะวาริน
บ๊ายบาย
ว้าย
ผู้ใดฟังคอไข่วาลินน่ะ
พังเหรอ
เนี่ย ที่แบบนี้เสียงจะโผล่บ่อยู่
กระโพกแท้
เอาอย่าง
เอาเขาเล่นกระซังเขาเปียง
เขาจุดตะโพกเด่น
เขาจุดตะโพกอีหยังพญามาตาย
เออเขาจุดตะโพก
พ่อน้องพ่อพี่ใบหมอนเด้
เขาจุดตะโพกฟุตบอล
พ่อพี่ใบหมอนก็ธรรมดาล่ะ
เขาจุดตะโพกฟุตบอล
อันนี้ทุ่งนาพ่อใหญ่กา ข้าวเขียวขจีขจีขจี
เขาน่ะ
ฮะ
เขาลงเขาต้องเขาดำนาเลยบ่คะอันนี้กาน่ะ
มีกาไปใส่
แม่ตอนอันนี้กาน่ะอันเขามาดำนาพร้อมกันเด้อ เขามาดำนาซอยเด้อ
เอาดำเป็นอยู่บ่
นี่หมอต้องชุดนี้เลย
เออ
ชุดดำนา
นี่แหละชุดดำนะ
เดี๋ยว
ขยี้ใบ
มาทำกันบ้าง มาทำกันก่อน น้องพิมต้องอยู่ข้างหน้าค่ะว่าน้องพิมโตเตี้ย
เอาแม่ก็อยู่ข้างหน้าดัวแม่ถ่ายรูปแม่นี่ล่ะมาอยู่ข้างหลังแม่เลย บอกง่ายๆเนี่ย
เอามาข่อยตัวเดียวก็ข่อย
ไปแล้วแลนเล่นทงน้าล่ะพี่น้อง น้ำไหล น้ำนองเต็มตลิ่ง น้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อน้ำไหลผลไปละ ไปละ ผล ไปละ ไปละผล ไปละ ไปละไปละ เอา คือเสาสูบไว้เถอะ <laughs> สิสูบออกให้เบิดเลยบ่
แล้วมันหายังอ่ะ
อ๋อ พ่อใหญ่ทองหาปลูหาปลู
มันผมมีหนัง
เอามัดผม
มันผมน่ารักแท้ ไม่เอาหนังมา ปูอยู่นั้น
แม่นี่ยังแต่สวดสวดอยู่น่ะ ปลาซิวตัวนั่นน่ะ มาหลายแท้ ปลาซิวแม่มาแต่ใส่หลายแท้ พุ่นน่ะแตกบึมบึมอยู่ เป่งเขานะเขาบอกคิ้วเป่งออกไปพุ่นอย่าไปเรียนของเสีย
เป็นบ้านพี่ไปตอง
สิไปหยังพุ่นน่ะอีการ้องอยู่อีการ้องอยู่เทิงยอด
หาแม่แม่
เป็นไงเอามาหาบักขามกินบ่
ตอนนั้นสาวแม่ แม่
จ้ะ
ตอนนั้นสาววันนั้นพี่มาไปอยากไปเล่นกับพี่ใบตอง
โอเคเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแม่
เยี่ยม กินบักขามบ่
ยายแกส่งเงินมาเดี๋ยวแม่พาไปซื้อจักรยาน
อยากกินน่ะเขาปั่นจักรยานไปน่ะ
จ้ะ
ปั่นจักรยานไป
ขี่ได้บ่
โอ้
พี่คิวบ่ต้องไปพี่คิวไปยัง
ยัง ไปหาพี่ใบตองสิ
บ่ไปดอกบ่ไปดอก
ไปไหน ไปไหน มา
นี่
มา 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 ไปไหน
น้ำ พญเลิงสูบน้ำออกตายเหรอ
มา ไอชิวแม่ล่ะอยากกินมะขาม
เออพี่เขียวไปเอาไม้มาต่อยอยู่ มาเล่นทุ่งนากระรอกกระแดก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 ไป
ไปเนี่ย
<laughs> เปียกเปียก เด็กๆเล่นเด็กๆ ฟาดยังสันยังไงมินเอาเพียงหน้าไม่มีแงมมินอยู่เมีย ได้ปะ ทายละ
อันที่ต้องไม่เล่นตีที่ไม่ต้อง
แมนเอามานี่แม่แมนฮะ
คนตีแล้วเขามี
เพิ่นเฮ็ดอีหยังล่ะ
แต่ถือให้บ่โทรศัพท์
บ่ แม่มินให้
แม่
เมนมะขาม
อ๋อเพิ่นมาเพิ่นตี
เพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นมัดเนี่ย
เขาเผาอยู่พุ่นแต่ว่าเขาเอากระดูกมาสิ
เออ นั่นล่ะจำไว้ ชีวิตคนเฮามันบ่เที่ยง นะหนึ่งลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยว เอาไปกินกับเกี๊ยวแก้วมันบ่
แมน
เสียท้อง คนเรานี่
ไอ้ชั่วหามแย่งของหลาเด้อ
แม่ แล้วอีดามาหานะ
ได้บ่บะทิน
อีหยังอ่ะ
เดี๋ยวไม่มินมันเป็นยังไง
นี่แม่แม่นี่แม่นี่แม่
ไอ้
แต่
แม่ตั้มๆนี่แม่
เขียวไอ้เขียวแย่งนะเพี้ยนเย็นหนัง
ตั้มๆไป เอา บ่ต้องแย่งกัน
สิแย่งกันที่ยังเนี่ยนี่ลูกมันได้สุคนอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวแม่
อีหลาบ่มีถุงแม่อีหลาก็เอามาใส่ให้อ้ายเขาก็ได้กินน้ำกันอยู่
อีหยังไอ้เขียวต้องใส่ไอ้เขียวมีถุงอยู่ไหนนี่เด้
อาจจะใส่บะขามเลย
แล้วพี่กับบอมีถุง แล้วจะเอาใส่บูดไป
เฮ้ยมันเหยียบแตกบ่เดือดแม่
เฮ้ แล้วพี่ก็เอาใส่หัวไป
เว้ยมันเหี่ยบ่เดือด
พี่ก็สิเอาใส่ตูดไปเอาใส่ตูดไป
เอาใส่ตู้ เอาใส่ตู้ไว้ มันมาอยู่ในนี่เวลาเขาเปิดไปมันจะโดนนะ กิ๊กเช็คกิ๊กเก้าเพชรเพชร อาเชีย
ได้เกี๊ยวแก้วเสร็จเลย
ลาไม่ใช่เก๊แก้เพชรเด้อ เอาใส่เสือการสอนความ
หงยัง
ไอ้เขียว
ยัน
เจ้า
เบิ้งหลาใส่เสือการสอน
เฮ้ย ยันหงได้หงได้ก็ดีไซ
คือบ่เห็นล่ะพี่คิว
เพียเพียเพียเลย
คือบ่เห็น
เนี่ยเดี๋ยวลาไปเอง
มันบ่มีแงมนี่เอาไม้มาก็บ่มีแงม
คุณแม่แม่ไปหามึงเยอะเกินฝุ่นนี่หรือเปล่า
บอยพี่นี่เล่นไปแล้ว พี่เล่นไปแล้ว
เมียนบ่
พี่เล่นไปแล้ว
บ่เมียนพะเยไรเด้
มีไร
เมียน
เมือง
แม่พี่เล่นสายไฟ
เอ้ยเมือง ต้อยบักขามพี่น้องบักขามบักขามบักขาม
ซื้อหายปะ ใช่ปะ
อ่ะถือ
มันเรียน
ดีๆเด้ออย่าบัง
เอามา ไอ้เชือกเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ให้อ้ายทาย
ดูครับสูมน่ะ
ทายเอาน้องนั่น
นะครับกำลังต่อยปลาขามมันดูน้องก่อนครับ ครับ อ่านไปหลบยาแล้วครับ
นี่ล้นแล้วพี่มาเก็บเอา
ไปเก็บมะขามดูไปเก็บไปเก็บไปเก็บ ได้2 วิ
2 หน่วย
2 วิแล้วตอนนั้น
มัน
ได้2 นาที
3 นาทีแล้ว
ทางร้านได้สาม
น้องพิมพ์ดูครับในมะขามสดๆมา ให้พี่มาให้พี่
ต้นสดจากต้น
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ครับ
มันก็เป็นสีเขียว
โอเคบุ้ง
ไปจ๋าไม่ยังนะ
พี่มามือขังนี่ไรหัก
มะขาม
เก็บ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  ใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงลูก
นี่มะขาม
แอปปู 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 แอปปู
เฮ้ยยังกิน
ได้เยอะหรือยัง
ยา อ่าน
อ้าวพี่พิมพ์ ไป
ไปไหนอ่ะ
บาทละกินมะขามไหม
ไปกินมะขามใส่ขีดพร้อมเด้อ
จ้ะ มาแล้ว ต้อยปะคะ ผู้ใดไปหอดก้อนผู้นั้นเป็นหนอน ผู้ใดไปหอดก้อนผู้นั้นเป็นหนอน เบื้องน้ำไหลผลเบื้องน้ำไหล บุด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 ปลาซิวก็เยอะ เห็นไหมนูนน้ำไหลลงคอ
ยัง
พี่พิมพ์ลื่นลงนั้นไม่มีใครเอาเลยนะอ้าวถ้าหนูอยากเข้าไปใกล้นะถ้าลื่นน่ะ ถ้าลื่นจบเลยนะ
คนมาอยู่ในนั้น
จ้า
ไปทิมอ่ะ
จาก ถ้าลื่นลงไป ตกเลยนะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ได้เลยไหม
น้ำไหลมาจากนี่ น้ำไหลมาจากนี่
ตัวนี้
นี่
โอ้ยหัวใจแรงไหน
เฮ้อก็หูจักแหละเนาะน้ำพะยี่กลุ่ม
ไปกับพี่ฉันที่ทุ่งบาน
ผู้ใด
พี่ฉัน
มันไปทางปุ่นเราไปยี่สาม
จำซาดิ
สามตาจ้ะน่ะ สามตาจ้ะ
ไก่วันนี้อ๋อสามซาวันนี้ซ้ำติ เขาเห็ดจังไดสามซา เอาสามซา พองี้สามมันมีแต่ สามซ่าว่าแต่เขาขอสามซ่าเห็นว่านั่น <laughs> เขาขอสามซ่าบีบแต่แป๊กแป๊กอะ <laughs> รถไฟงี้สามบ่มีแต่นั่นโอ้มีแต่เยอะ <laughs> ดีใจหลาย <laughs> ไปเราไปกินมะขามกัน สาวน้อยขยี้ใบ เพื่อนนะว่างี้สามมันได้สามซ่า ผู้ใดไปหอดก้อนมันเป็นนอนกิ๊ก
ไปหาก้อนมันเป็นหมู
โอ้โหพี่ไอ้ใหม่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่ย่อยลงมาพี่เพียมาดูอะไรนี่ ขี้ไก่เหี่ยเข้าตา
แม่ ตาขึ้นตา ตาขึ้นลมไหมอ่ะ
มันแตกตัวน่ะคิว ป้าไปหูบอกว่ามันแตกเป็นหยังไป ป้าพามัน อู้เขาพยีซ้ายกับงามเขาพี่คิ้วกับงามปีนี้ข้าวอีคิวอย่างสวยเลย เขาของหลายใส่
นี่ใส่นี่ลมของแท้ได้แม่
เออ ลีกรถพยีกุ้ม ขอสามซ่าพยีกุ้มของใดสามซ่าพยีกุ้มไป ไป ขอมึงขอสามซ่ามึง หลานขอสามซ่าเห็นว่าน่ะหลานขอสามซ่า
ดีใจอ่ะ
เออ
สามซ่ามุดกันรักกันละเนี่ย
หลานขอสามซ่าพยีจุ่มบ่รู้เรื่องเลยเนาะล่ะ หลานขอสามชาพยีจุ่มไม่บ่ให้เลยวะ
เนี่ยไปแหมหา
อืม
นี่กินมั้งวะ ผสมปะ
เมียนบ่
ผสมหวานหวาน หวาน
ดูหน้าสิดูหน้าสิ ดูหน้าสิเปรี้ยวไหมดูหน้าหน่อยกินเข้าไปมะขามหวานไหม หวานบ่หวานบ่
หวานปะ
เออ <laughs> น้องหนาวมะขามหวาน <laughs> ไป ออกมายืดสินยืดสาย
โอ้ยโลโซไปหาใส่เบ็ด
อ่ะแป๊ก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 
กระเป๋าไป
เอาสามซ่าเอาสามซ่าเร็วสามซ่าแป๊ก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  แป๊ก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  แป๊ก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  เออปีกปลิกปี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 ก ไว้รุ่นขยี้ไป ผู้ใดหอดก่อนผู้นั้นเป็นหนอน ใครถึงบ้านก่อนแม่คนนั้นเป็นหนอน โอเคบอ แตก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  ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วพี่คิว ตอนนี้เวลากี่โมง5 โมงท้องฟ้า5 โมงเย็น5 โมง6 โมงบ้านเฮา
เอาไปป้อนหนามัว
ไปป้อนงานยัวจังได
เดี๋ยวหัวกระชนเอามันออกมาได้ยังไง
เอาออกมาสิออกมาบ่ได้เนี่ย บ่ได้มันออกมาสิ ออกมา กลับเข้าบ้านไปแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่กับน้อง มาก่อนเร็วมาก่อนพี่พิมพ์มาก่อนมาก่อน ข้าวให้ไก่มีไหมน่ะ คลิปนี้กะ มาถึงบ้านเรียบร้อยเด็กน้อยเป็นแรนรินทงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่พิมพ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel นี่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะเด้อค่ะจะได้ทำคลิป
เดี๋ยวผมไปกินมะขามก่อน
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์อะกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายเลย
ไปกินมาม่า
พี่คิวมายินน้องก็บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
จูบสวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ
บ๊ายบาย